ไม่แน่ถ้าเราเดินกลับอาจจะได้ฉากจบใหม่ก็ได้ไไดไ<อ>สวัสดีเพื่อนเพื่อทุกคนด้วยครับผมโอเกอรีเกมเมอร์ว้ไนี้รูในเกมอิกิสเตชันหรือสถานีรถไฟอิกิเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งฮะที่เขาต้องการกลับบ้านในตอนกลางคืนแต่แล้วด้วยความที่เขามาช้านะฮะรถไฟขบวนสุดท้ายจึงเดินทางออกไปเขาจึงต้องหาทางกลับบ้าน ด้วยวิธีการอื่นที่ไม่ใช่รถไฟแต่ว่าการที่เขาอยู่สถานรถไฟตอนกลางคืนนั้นก็ทําให้เขาเจอเรื่องราวสุดสยองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมร้อมกันเลยครับ Let's go ดูสิว่าเราจะได้กลับบ้านแบบรอดปลอดภัยหรือเปล่าอ่าในสุดจะต้องรีบซะหน่อยแล้วไม่งั้นฉันจะพารถไฟขบวนสุดท้ายก่อนที่จะได้กลับบ้านโอเคฮนะก็คือเราน่าจะกลับมาจากทํางานหรือเรียนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราก็ต้อง รีบหาทางขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายนะฮะไม่งั้นแล้วก็เราจะไม่ได้กลับบ้านโอเคเราเรีบวิ่งไปดีกว่าอย่างงี้ละ่ะรถไฟมันอยู่ตรงหน้านั่นรีบเข้าไปเลกว่าพระเจ้าช่วยนายบ้าหรือเปล่าให้มึงมาถึงแล้วไม่ใช่หรอเฮ้ยแมงเอ้ยมันไปแล้วมาทันไม่ใช่หรอวะแมงเอ้ยแมงเอ้ยฉันต้องหาทางอื่นกลับบ้านซะแล้วอ่ะพระเจ้าช่วยอู๋วิ่งตามรางเลยไม่ได้อ๋อเอ้ยคิดว่ามาเร็วเลยเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้ว คือเราพลาดรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วนะฮะตามเนื้อเรื่องเลยเราต้องหาทางอื่นกลับบ้านนะฮะแล้วเราจะไปไหนได้มั่งตัวเกมไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าเราต้องหาทางกลับบ้านตรงนี้มีป้ายอะไรก็ไม่รู้นะฮะอ่านไม่ได้โอเคสงสัยเราต้องเข้าไปสอบถามนะฮะเจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่อาจจะมีคนเอ่อที่เราสามารถถามได้อ้าวไม่มีใครนะครับมีแต่ผู้หญิงคนหนึ่งเอ่อที่กําลังเหมือนจะซื้อตั๋วอยู่หรือเปล่าลองคุยกับเธอดูนะฮะ สกูโกเอ่าน่าจะเป็นเพื่อนที่โรงเรียนหรือเปล่าสวัสดีครับไปไกลๆเอาทำไมอะพี่ผมแค่มาถามทางเองพี่สาวก็ดูหน้าตาดีผมขอร้องละแถวนี้มีเออรถแท็กซี่หรือรถบัสไหมครับหยุดอะทำไมต้องหยุดผมไม่หยุดครับผมจะคุยกับพี่ให้ได้คือไม่ได้หรอไปไกลๆก, <laughs> ก่อนน่าจะพูดแค่คำเดิมนะโอเคเราต้องหาทางไปต่อนี่มีป้ายอะไรอะ น่าจะเป็นราคาตั๋วรถไฟแล้วเปล่า1ดอลลาร์2ดอลลาร์เออตอนนี้ผมไม่รู้ว่าต้องไปไหนแล้วดิตัวเกมไม่ได้บอกนะฮะแต่ว่าเราต้องหาทางอื่นเพื่อกลับบ้านเออหรือว่าซื้อน้ำไหมซื้อน้ำไม่ได้เราใส่ต้องเดินแน่เลยวะ่ะน่าจะต้องเดินตามทางปะแต่ว่ารถไฟมันไปทางนู้นนะก็ต้องเดินกลับทางเดิมปะไม่รู้เหมือนกันเราลองไปสำรวจรอบๆตรงนี้ก่อนดีกันนะฮะต้องหาทางกลับบ้านตรงนี้มีโทรศัพท์อยู่ เ,ออเหมือนกับว่าฉันต้องหาเหรียญเพื่อโทรศัพท์หาแท็กซี่อ่าแสดงว่าเราต้องหาเหรียญน,นะฮะโอเคมาดูรอบๆแถวนี้อันมีเหรียญตกอยู่มีไหมไม่มีประตูที่เข้าได้เป่าห้องน้ําหรือเปล่าเนี่ยน่าจะห้องน้ําหรือห้องพักพนักง,งานก็ไม่รู้นะฮะแต่เข้าไม่ได้แถวนี้มีอะไรไหมไม่มีนะโอเคตรงนี้มีเหมือนกับว่าเป็นออสถานที่จอดจักรยานเฮ้ยอาจจะมีจักรยานรออยู่แถวนี้ก็ได้ ดูสิมีเปล่าจัก,กรยานแถวนี้อาจจะมีสักคันหนึ่งที่หลงเหลืออยู่หรือเปล่าแบบขโมยกลับตรงนี้เหมือนมีรอยเบรกรถไม่มีจัก,กรยานสักคันเลยนะฮะแถวนี้ไม่มีเลยนะโอ้ยไม่มีจัก,กรยานให้เราขโมยเลยเหรอวะเราจะกลับบ้านยังไงวะนนี้ฮัลโหลเราลองมาสำรวจรอบๆตรงนี้ก่อนละกันนะฮะสุดๆรงวู้นมีอะไรหรือเปล่าอาจจะมีเหรียญตกอยู่ก็ได้มีไหมเนี่ยแถวนี้ ไม่มีเลยนะฮะมีตัวลกก้านไม่มีเหรียญเลยเราลองกลับไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นไหมเผื่อเขาอาจจะให้เหรียญเราเออไม่แน่นะฮะถึงแม้เขาจะดูเหมือนผีเขาอาจจะใจดีให้เหรียญเราก็ได้อาจจะไปรู้วิ่งไปแต่ว่าแถวนี้ไม่มีเออสาไฟนะไม่มีแค่ต้นเดียวจริงสถานีรถไฟแบบนี้น่าจะมีเออสาไฟติดเยอะๆหน่อยนะไม่ไม่มีเลยนะฮะตรงนี้เหมือนมีป้ายน่าจะเป็นจุดรอรับรถแท็กซี่นะ เคารอเข้าไปข้างในดีกว่านะฮะดูซิว่าผู้หญิงคนนี้เราคุยต่อได้ไหมมาหเราคุยดูนะฮะสวัสดีครับจุดๆผมผมขอเหรียญหน่อยครับผม,ผมจะโทรหารถแท็กซี่ไม่ได้เหรอจุดๆอย่างเดียวเลยมันคุยนี่ที่สารไหมไม่ได้คุยอีกรอบนึงอะเอาให้ถึงที่สุดใก้ยกูบอกให้มึงไปเหมือนก็ว่าใครบางคนหรือผีหรือวิญญาณหรือ เโยกยโย,กยไม่รู้นี่แปลว่าอะไรนะฮะเหมือนกับว่าเขาไม่ชอบคุยอใครโอ้แม,ม่มีฉากจบห้านะครับแม่งคุยมากๆคือโดนบีบคอเป็นผีเหรอเนี่ยโอ้โนึกวก็เพื่อนรุ่นโรงเรียนเดียวกันแม่งโดนตักคอตกใจหมดเลยแม่งโอเคเราต้องหาฉากจบอีกสี่ฉากจบนะฮูเกมนี้มีห้าฉากจบเดียวโอเคไปหาฉากจบเพิ่มเติมดีกว่านะครับเพลย์มารอบนี้ถ้าเรารีบวิ่งขึ้นไปเอ ขึ้นรถไฟดูซิว่าจะทันไหมไม่แน่จ,จะทันก็ได้มีฉากจบแบบกูดเอนแบวิ่งมาทันตอนนั้นผมมัวแต่ออๆอย่งนะวิ่งไม่ทันอา้าวมันบังคับคือมันขึ้นไม่ได้อยู่ดีนะฮะโอ้โหขนาดวิ่งมาเร็วขนาดนี้แล้วก็ยังขึ้นไม่ได้นะโอ้โหแม่เลยโอเคงั้นเราต้องไปหาเหรียญแล้วละ่ะผมคิดว่าเราต้องหาเหรียญน,นะเพื่อโทรศัพท์รอบน,นี้ผมจะไม่คุยกับเธอนะฮะเออเราต้องหาเหรียญน,นะฮะหาเหรียญมาเอา่อหยอดโทรศัพท์ตรงนี้ โอเคเราเข้าไปหาเหรียญในเตรงตู้น้ำหรือเปล่าอาจจะมีหล่นอยู่ก็ได้นะของเราดีผมจะหาไปละเอียดเลยนะฮะเราดีมันต้องมีเหรียญตกอยู่มากนะแถวเนี้นะสักหน่อยสักเหรียญมีไหมมีไหมไม่มีเอตรงหน้าสถานีนี้มีไหมเนี่ยขอเหรียญหน่อยครับผมอยาโทรศัพท์หารถแท็กซี่มีไหมเอ่ยไม่มีเลยอ๋อโต๊ะคนนั่งป้ายแถวนี้ไม่มีเลยนะ เออผมลองวิ่งไปสุดทางตรงนี้ดูดีกว่านะเผื่อมีต้องมีป้ายอาจจะเป็นป้ายสายรถไฟธรรมดาไม่มีอะไรนะข้ามถนนก็ไม่ได้นะไม่ข้ามผมวิ่งมาสุดตรงนี้มีไหมเอยเหรียญไม่มีนะใครมันทําเหรียญตกตรงนี้ก็เกิดน,นะฮะตกสกายเลยไม่มีเหรียญใหเ้เอาเลยมันอาจจะอยู่ตรงออที่จอดรถจักรยานหรือเปล่า น่าจะอยู่แถวนั้นนะโอเคน่าจะต้องไปตรงที่จอดรถจักรยานะผมว่าลองดูลองดูองดโอเคเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอยู่ตรงนี้หรอใช่ปะ่ะเอ้ยนี่ไงแมงเอ้ยวันนี้บอนช็อดีชาวมัดฉันได้เรียแล้วเราสับผารถแท็กซี่ดีกว่า,าจะได้ชาจบเพิ่มนะฮะถัวรถแท็กซี่เออฉันต้องใช้เหรียญมากขึ้นเอ้าไม่พอหรอมันก็ได้เหรียญแล้วไม่ใช่หรอเฮ้ย,ยต้องมาหาเหรียญเพิ่มหมอ กูจะไปรู้ไม่ได้เหรียญอยู่ตรงไหนอะ่ะเหรียญอยู่ตรงไหนวะในโซนจอดจัก,กรยานมีเปล่าเอ๊ยตรงนี้เหรอเฮ้ยนี่ไงโอเคในสุดฉันก็ได้เหรียญพอแล้วน่าจะโทรหารถแท็กซี่ได้โหมึงห้าเหรียญไม่พอมึงต้องเป็นสิบเหรียญเลยเหรอใช้เหรียญเยอะเกินไปไหมจริงๆเหรียญเดียวก็น่าจะเพียงพอนะโอเคไม่เป็นไรนี่ฮะอขอบคุณนะรถแท็กซี่รีบมาที่นี่เลยใช้เวลา,าแค่สองนาทีอ๋อ เมื่อกี้เป็นขับผู้ของคนขับแท็กซี่นะฮะขอบคุณเราเออผมเป็นาพากเป็นเสียงผู้หญิงสัง,งั้นาพากผิดนะฮะขอไปด้วยคือบางทีมันน่าจะมีเขียนหน่อยว่าแท็กซี่แมนอะไรอย่างงี้นะฮะต้องรอสองนาทีเลยจับผีที่รอ,ซ,อ,ซ,อซื้อซื้อตั๋วรถไฟตรงนี้นะเอาจริงดิสองนาทีเลยนะมึงเอาไงดีว่ากูแอบผีต้งไงดีวะเนี่ยกลัวมันพุ่งเข้ามาน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะถ้าเราไม่คุยกับเธอนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอเคนะเราหลบหลบอยู่ตรงนี้ดีกว่าหลบตู้ตรงนี้อาจจะกันผีได้นะสองนาทีนานไปไหมเนี่ยฮัลโลรถแท็กซี่มึงจะมาทางไหนวะรถแท็กซี่มึงคงไม่ขับมาตามเรารถไฟหรอกนะสองนาทีมันยาวนานมากนะท่านผู้ชมเออผมว่าลองอย่างนี้มันไม่มีอะไรนะฮะไม่เกิดผลดีผมคิดว่าเราสำรวจรอบๆดีกว่านะเผื่อได้ฉากจบเพิ่มดีกว่านะ อาแต่แม่งมาแล้ววะไม่ทันได้สำรวจโอเคอไหนๆก็มาแล้วก็รถแท็กซี่เลยแล้วกันหวังว่าเธอจะไม่มาบีบคอแล้วนะโอเคมาแท็กซี่มาแล้วก็ทำไมรถแท็กซี่มันขับอย่างนั้นเดี๋ยวทำไมมึงไปจอดไกลจังอะเดี๋ยวพี่รอผมด้วย <laughs> พี่ทำไมไปจอดไกลจังอ๋อตีโคง้งโอ้โหมึงไม่ใชเไหนต้องตีโคง้งก็ได้มีรถคันเดียวมึงคุ่งเข้ามาเลยอุปการตีโคงนะ้งเนี่ยโอเคคือรถให้ด,วด่ดวนดๆให้ไวเออรอดไหม รอนะกับรถแท็กซี่ไม่ใช่รถแท็กซี่มาไปฆาตรกรอีกละไปเจอฆาตรกรแทนที่เจอผีไปเจอฆาตรกรซะง,งั้นอ่าคุณทําได้คุณได้กลับบ้านแล้วอะคุณแค่นั่งเงียบๆรอฟังวิทยุเออแล้วก,คคกคคคออ็คุยกับคนขับแท็กซี่นะิดหน่อยโอเคฮะฉากจที่สองทับห้านะฮะคุยเรื่องเออคุยกับคนขับแท็กซี่นะแล้วก็ฟังวิทยุที่แสนนะคับเบื่อนะฮะ แต่อย่งน้อยก็ไม่โดนผีหักคอนะโอเคหาฉากจบเพิ่มเติมไปดีกว่าครับไป Let's go เพ y ผมคิดว่าวิ่งไปหารถแทก็กเออหารถไฟยังไงก็เออก็คือขึ้นไม่ทันอยู่ดีนะผมว่าเราต้องหาฉากจบอื่นเพิ่มนะฮะอืมเอาไงดีเฮ้ยเดี๋ยวผู้หญิงไม่อยู่เฮ้เอ,อเอ,อ,เอ,อฮัลโหลผู้หญิงไม่อยู่ว่ารอบนี้ เอ hey. ทำไมมันไม่อยู่มันไปไหนอะพระเจ้าช่วยมาไม่ทันมันกลับมาโอ้ก็แสดงว่าคือมันทิกเกอร์สินะโอเคนะเราคุยผู้หญิงคนนี้คุยได้ปะผมไม่รู้ฉากจบอื่นแล้วเลยรถไฟสถานีรถไฟสถานีรถไฟเอ๋ทำ hey. ไมผู้หญิงคนนี้พูดถึงสถานีรถไฟรอบที่แล้วไม่เธอไม่ได้พูดถึงสถานีรถไฟนะ สถานีรถไฟสถานีรถไฟหรือว่าเป็นคำใบ้อาจจะเป็นคำใบ้ให้เราไปที่สถานีรถไฟหรือเปล่ารอคนแถวนี้หรือเปล่าอาจจะได้าชาจบใหม่ปะไม่รู้แฮะอาจจะต้องรอแถวนี้หรือเปล่าหรือว่ามาดูป้ายเธอน่าจะใบ้ถึงชาจบเพิ่มเติมนะผมคิดว่าเพราะปกติเราไปคุยมันก็จะบอกว่าสต็อปนะฮะไปไกลๆแต่รอบนี้พูดถึงสถานีรถไฟ อาจจะเป็นชากจบเพิ่มเติมนะฮะสถานีรถไฟเหรอหรือว่าต้องมาดูป้ายรถไฟมาดูตรงนี้ก็ไม่มีนะผมไม่กล้าไปคุยกับเธอมากๆกลัวแม่งวิ่งมาบีบคอสถานีรถไฟเหรอไอซันมีหรือเปล่าหรือว่าเข้าไปในห้องนี้ได้แล้วก็ไม่ได้นะห้องนี้อะก็ไม่ได้อีกเอสถานีรถไฟ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงนะฮะเพื่อได้ฉากจบเพิ่มเติมจะลองวิ่งดูแถวนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าแถวนี้มันน่าสงสัยสุดแหละคือมันน่าจะมีฉากจบเพิ่มเติมแถวนี้นะผมคิดว่าไม่ดีหรอเอายังไงดีลองวิ่งสำรวจรอบกันแล้วกันนะฮะเพิ่งได้แค่สองฉากจบเองอะมันอยากได้สักสี่ฉากจบห้าฉากจบมันจะดีมากนะ ไปกดีได้ปะมันติดอะไรเนะี่ยอะไรวะเนะี่ยตรงนี้มันมีอะไรติดเหรอเป็นทางลาดเหรอทางลาดขึ้นไปเหรอเอ๋มีทางลาดขึ้นไปแถวนี้เหรอแถวนี้เจออะไรเอ่ยอะไรเอ่ยคืออะไรอ่ะกด e วุอดตกแมพมาโผล่ในห้องน้ําห้องน้ําอย่าบอกแล้วว่าเลดรูมอะเออห้องเยลโล่รูมเดี๋ยวคุณเอ่อ คุณไม่ได้กลับบ้านแต่ว่าคุณมาอยู่ในสถานที่ที่แปลกประหลาดที่ที่มีแต่ห้องน้ำในเวลาออกสำรวจแล้วก็คือระมาที่แบ็กรูมนะฮะอยู่ๆเราก็เจอทางลับไปแบ็กรูมเฉยอะไรวะเนี้วัตถุดิบเอ่อตอนได้ฉากจบที่2ฉากจบที่5้าแล้วก็ฉากจบที่4เหลือฉากจบที่1กับฉากจบที่3นะที่เรายังไม่เจอผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงเดี๋ยวผมลองเหาดูแล้วกันนะว่าเราจะเจอไหมนะปะมปเมนู เล่ดูสิว่าเราได้ฉากจบเพิ่มเติมไหมนี่ฮะอ่ะอีกแค่สองฉากจบเท่านั้นจะเจอไหมเนาะโอเคลองวิ่งสำรวจรอบๆแล้วกันนะฮะรอบนี้ผีผู้หญิงก็ยังไม่อยู่เหมือนเดิมวิ่งมาที่สายรถไฟก็ไม่ทันเหมือนเดิมนะโอเคผ,ผู้หญิงรอบนี้จะเหมือนเดิมไหมลองดูแล้วกันนะฮะมาลองดูลองคุยดูเอ่อผู้หญิงพูดว่าอะไรเนาะรอบนี้ ฉันไม่อยากคุยไอ้ n ดนทอกแล้วไงต่อต้องรอคุยใหม่อีกรอบไปไกลๆมันก็ไม่มีอะไรนะเอะเราลองวิ่งกลับไปทางเดิมไหมวิ่งไปทางที่เรามาไหมไม่แน่ถ้าเราเดินกลับอาจจะได้ชาจบใหม่ก็ได้เฮียอะไรวะตายอยู่ดีเหรอเออคุณเดินมันไม่ใช่วิธีที่ดีเท่าไหร่อ่ะ ไม่มีใครเห็นคูนิกเลยหลังจากนั้นอ๋อฉากจบอีกอันหนึง่งคือเดินกลับเลยอย่างนี้เลยเหรออ๋อผมว่าคาดไม่ถึงมันตุกใจสะดุ้งเลยโอเคแล้วฉากจบหนึ่งอ่ะคือยังไงว่าฉากจบสุดท้ายผมว่าเราน่าจะเจอฉากจบลับฉากเจอแบบกลับแบบปลอดภัยฉากจบแบบคุยกับผู้หญิงมากจนไมบพอเดินกลับก็าตาย่ะและฉากจบสุดท้ายคืออะไรวะเนี้ยโอเคลองดูแล้วกันนะรู้สึว่าฉากจบสุดท้ายผมจะหาเจอไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาเจอหรือเปล่าแต่ลองรู้แล้วกันนะฮะรอบนี้เนื่องจากการที่เราวิ่งไปที่สายรถไฟแล้วกันนะเพื่อให้อีผู้หญิงมันเกิดมาเพื่อรอกรอเราโอเคเอ๊หรือว่าเราไม่ต้องขึ้นรถไฟแล้วเดินกลับไปเลยอาจจะไปชาจบใหม่หรือเปล่าโอเคไม่รู้เหมือนกันฮนะแต่รอบนี้เราลองสำรวจดูรอบๆกันละกันนะสักพักดูซิว่าเราอาจจะได้ชาจบใหม่ก็ได้เนื่มจากคุยกับผู้หญิง ก็ go a w a เหมือนเดิมผมไม่อยากคุยมากอะเดีวแบงโบีคอยมาคุยีกรอบนึงแล้วกันนะสักสองครั้งพอเพื่อบทสนทนาเปลี่ยนรถไฟรถไฟรถไฟก็ไม่มีอะไรนะก็รถไฟรถไฟก็เหมือนเดิมนะบทสนทนาก็คือถ้าเราคุยคันที่สามโอ้โรบีคอแน่น,นอนแล้วเรามาสำรวจร,รอบเอ่อถ้าเราคุยโทรศัพท์แล้วเอาเหรียญมาหยอดตู้ดื่มน้ำแทนได้ปะ อยากลองอลองไหมเนี่ยหาเงินเงินน่าจะสปอนที่เดิมปะ่ะน่าจะที่เดิมนะเอ๊ะเหรียญเปลี่ยนที่สปอนด้วยหรอโอ้โหเป็นงี้ด้วยเออดีเหมือนกันอย่างน้อยก็ให้เรามีอะไรทํานะหาเหรียญมาหาเหรียญแล้วเราไปหยอดตู้น้ําไม่รู้ว่าหยอดได้หรือเปล่านะผมก็ไม่เคยเอ๊ะนี่ไงเหรียญโอเคน่าจะที่เดิมปะ่ะ เก็บตรงนี้แล้วก็ไปเก็บตรงนู้นปะสปอนเหมือนเดิมนะแต่รอบนี้ผมจะไม่โทรศัพท์หารถแท็กซี่นะผมจะหาชักจุกเพิ่มเติมอ่าตรงนี้เฮ้ยไม่ไม่มีอา้าวชิบหายแล้วมันไปสปอนตรงไหนวะนะอ้าวแย่แล้วมันไม่สปอนตรงนี้เหรียญมันไปอยู่ไหนอ่ะฮัโลโหลเหรียญเหรียญจ๋าชิบหายแล้วมันไปอยู่ตรงไหนวะนะปะตู้หรือเปล่า หรือว่าข้างตู้กดน,น้ําแย่ละมันเปลี่ยนที่สปอนเฮ้ยนี่ไงโอเคโอเคเราสามารถไปคุยได้แต่ผมไม่คุยนะอเอหยอดตู้หยอดน้ําก็ไม่ได้มันหยอดตู้กดน,น้าไม่ได้นะหรือว่าคุยโทรคุยถังขยะก็ไม่ได้นังสือษานิเทศกก็อ่านไม่ได้ไม่อยากคุยกับผู้หญิงนะกลัวแม่งโดนโดนกระสวักโอเค ตรงนี้ก็ไม่ได้ผมไม่อยากข้ามไปฝั่งลุ้นมันมีทางข้ามไหมไม่มีหรอม่มีทางข้ามไปฝั่งรู้เลยนะหรือว่ามาดูป้ายตรงนี้ก็ไม่ได้มันข้ามไปไม่ได้จริงหรอไม่น่าได้นะหรือว่าเราแถานี้มันจะมีฉากลับอีกแบบกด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 ตรงอีตรงแถวานี้ปะแล้วก็เจอรถไฟทับ มีไหมไม่มีหรอเอ๊ะเขาทำไงเนี่ยอาจจะมีสองเซกเซกชันนะฮะแบบว่าตอนแรกคุยแล้วมันบีบคอแล้วก็คุยไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่บีบคอเราอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้แฮะว่าใครครับพี่สาวเอ้ยมันพุ่งมาเองเลยเหรอผพยังไมไ่ได้คุยเลยนะเดี๋ยว <laughs> มึงก็ว่าเธอน,นั้นะเธอไม่อยากให เหมือนกับว่าคุณนั้นไม่อยากจะกลับบ้านใช่ไหมล่ะอะแต่ว่ากลับบ้านเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะแต่คุณไม่ต้องห่วงตอนนี้คุณได้ไปแล้วไปยังสถานีรถไฟตลอดกาลโอเคนี่คือฉากจบท้ายก็คือถ้าเรามัวเสียเวลาอยู่ก็โดนบีบคออยู่ดีนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่อยากกลับบ้านสุดท้ายก็คือต้องอยู่สายรถไฟตลอดไปอ้อเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะโอเค ก็ครบแล้วสำหรับ5ฉากจบนะคะตัวเกมไม่มีอะไรมากก็คือเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะกลับบ้านแต่ว่าไม่ทันเอ่อรถไฟขบวนสุดท้ายนะฮะเราจะต้องหาทางกลับบ้านก็คือ1เดินกลับบ้านโดบีคอ2กลับรถแท็กซี่รอด3ถ้าเราไม่อยากกลับบ้านก็คือโดบีคออยู่ดี4คุยกับเธอก็โดบีคอและฉากจบเราก็คือไปแบ็กรูมอะห้องน้ำใต้ดินโอเคฮะสำหรับบอคลิกเกมเมอ่อของเราไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ